สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนิยายเสียงกัลย์กวี หลังจากที่ได้ฟังเรื่องรักของท่านประธานลักษณ์คนพ่อไปแล้ว คราวนี้ก็มีเรื่องรักของวายโย ลูกชายคนโตมาฝากกันบ้างค่ะ วายโยเป็นหนุ่มซึนคลั่งรักนะคะ วิธีการของเขาที่จะต้อนเจ้าสาวเข้ากรงวิวาห์ทำอย่างไรกันบ้าง ใครที่ชอบหนุ่มแนวเงียบๆพูดน้อยและขี้อาย น่าจะรักเรื่องนี้ แต่ว่าเรื่องนี้ต้องขอข้ามบทนำไปนะคะ ออกทาง YouTube ไม่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากฟังฉบับเต็มแบบไม่ตัดเลย ก็ต้องไปฟังกันที่ เมป Market นะคะ มีทั้งนิยายเสียงแล้วก็ อีบุ๊ก ด้วย โหลดกันได้ที่ เมป Market เลยค่ะ รักเธอเสมอมา โดยหนูมา บทที่หนึ่ง เจรจารอบแรก รถญี่ปุ่นคันเล็ก ขับช้าๆไปบนถนนลาดยาง ที่ดูสีพื้นผิวแล้ว รู้ทันทีว่าเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆ รถวิ่งได้เรียบกว่าสมัยที่เป็นถนนดินโรยหินไว้เป็นจุดๆ สองข้างทางมีบ้านหลังใหม่ๆมาปลูกเพิ่มขึ้นกว่าเมื่อหลายเดือนก่อน คนขับรถชื่ออัคริมา เป็นหญิงสาวตัวเล็ก สูงไม่ถึงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตร สวมแว่นกรอบสีดำ แต่กลับยิ่งขับเน้นดวงตากลมๆ บนใบหน้าขาวผ่อง แถมยังมีแก้มป่อง จึงดูเด็กกว่าวัยเบญจเพสไปมาก รถสีขาวมุกจอดลงตรงรั้วเตี้ยสีขาว ที่ตีล้อมรอบที่ดินทั้งแถบนั้น รวมทั้งที่ว่างเปล่าประมาณหนึ่งร้อยตารางวา ที่ดินผืนที่เธอหมายตาไว้ เธอออกจากรถมายืนมองรั้วสีขาวด้วยสายตางุนงง สอดสายสายตามองหาใคร หรืออะไรที่จะให้คำตอบเกี่ยวกับรั้ว ที่ดูก็รู้ว่าเพิ่งทำเสร็จเมื่อไม่นานมานี้ เธอหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมากดโทรออก ได้ยินเสียงรอสายดังถึงห้าครั้ง ปลายสายจึงกดรับ ป้าเผาคะ ทำไมมีรั้วมันล้อมรอบที่ริมน้ำคะ อะไรนะคะ ขายไปแล้ว เมื่อไหร่คะ ได้ยินคำตอบแบบนั้น ร่างเล็กบางอ่อนแรงจนต้องยืนพิงรถ เขาให้ราคาดีมากเหรอคะป้า ไม่เป็นไรค่ะ หนูเข้าใจ แต่ว่าป้าพอจะบอกชื่อคนซื้อได้ไหมคะ เผื่อหนูจะลองคุยกับเขาดู หนูอยากได้ที่ผืนนี้จริงๆ แล้วแถวนี้ก็มีที่ขนาดที่อยากได้ แค่แปลงนี้แปลงเดียวซะด้วยค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ อัคริมารออยู่ครู่หนึ่ง คนที่คุยด้วยก็บอกทั้งชื่อและเบอร์โทร หลังวางสาย เธอก้มมองชื่อที่จดไว้ แล้วสังหรณ์ใจแปลกๆ ไม่นะ คงไม่บังเอิญขนาดนั้น คนชื่อโยมีอีกตั้งเยอะ คนนี้อาจจะชื่อโยทิน หรืออาจจะชื่อพินโยก็ได้ หญิงสาวถอนใจด้วยความเสียดาย ที่ดินผืนนี้เธอหมายตามมานาน เที่ยวไปเที่ยวมาคุยกับเจ้าของที่ เพื่อแสดงความจำนงจะขอซื้อ แต่รอให้เรื่องงานและเรื่องเงินลงตัว นิ่งนอนใจที่เจ้าของไม่ได้ร้อนเงิน คิดว่าอย่างไรจะต้องได้ที่ดินผืนนี้แน่ๆ แต่พอมาถึงวันนี้ ที่ผืนนี้กลับถูกขายให้คนอื่นไปแล้ว จะไปขอซื้อต่อ ก็ไม่รู้จะโดนเรียกราคาเพิ่มอีกเท่าไหร่ เธอตัดสินใจโทรหาเจ้าของที่ดินคนใหม่ ที่เพิ่งได้เบอร์มาทันที เสียงรอสายดังเพียงครั้งเดียว ฝ่ายนั้นกดรับทันที
สวัสดีครับ
แค่ได้ยินเสียงเธอก็เข่าอ่อน แทบจะทิ้งโทรศัพท์ลงกับพื้น เป็นอย่างที่กลัวจริงๆ ทำไมเรื่องมันถึงบังเอิญได้ขนาดนี้
ว่าไงครับ ถ้าไม่พูดผมจะวางสายแล้วนะ
คุณ คุณวายโย ฉันอัคริมา เรามีเรื่องต้องคุยกัน
ได้สิ อีกสักครึ่งชั่วโมง คุณมาเจอผมที่
แล้วเขาก็ระบุชื่อร้านอาหารใหญ่ริมแม่น้ำ ไม่ไกลจากตรงนั้น จากนั้นก็วางสายไป ไม่ถามสักคำว่าเรื่องอะไร พิลึกคน อัคริมาบ่น แต่จะว่าไป วายโยก็เป็นแบบนี้มาแต่ไหนแต่ไร พูดแทบจะนับคำได้ เธอหวังว่าการที่เขาเป็นลูกบุญธรรมของญาติผู้ใหญ่ จะทำให้การเจรจาครั้งนี้ง่ายขึ้น วายโยนั่งรออยู่แล้วที่ศาลาหกเหลี่ยมสีขาวริมน้ำ เป็นศาลาที่ตั้งเดี่ยวๆอยู่ริมสุด เธอเกือบคิดว่าไม่ใช่พื้นที่ของร้านแล้ว ถ้าไม่มีพนักงานยกจานอาหารมาวางไว้ให้ บนโต๊ะมีอาหารกินเล่นอยู่สามจาน น่าแปลกที่ล้วนแต่เป็นของชอบของเธอ ทั้งเฟรนช์ฟราย ปอเปี๊ยะทอดและครอกเก้ ท้องเธอส่งเสียงครวญครางทันทีที่เห็นของโปรด และนั่น มุมปากของมนุษย์หน้าตาอย่างวายโยยกขึ้นนิดๆ เหมือนจะยิ้ม เธอต้องตาฝาดไปแล้วแน่ๆ ครอกเก้ปู ร้านนี้ทำอร่อยนะ หูเธอคงฝาดด้วย เมื่อคนที่เคยพูดแต่เรื่องที่จำเป็นบอกรายละเอียดของอาหาร ฉันอยากคุยเรื่องที่ดินผืนนั้น วายโยยกมือขึ้นห้าม ผมหิว ไม่ได้กินอะไรมาตั้งแต่กลางวัน อัคริมาพยักหน้า เธอเองก็หิว เวลาคนเราหิวก็มักจะอารมณ์ไม่ดี รอให้อิ่มท้องก่อน การเจรจาครั้งนี้น่าจะง่ายขึ้น ระหว่างที่รองท้องด้วยอาหารเรียกน้ำย่อย อาหารจานหลักก็ทยอยมาเสิร์ฟ คิ้วเรียวขมวดนิดๆเมื่อเห็นอาหาร กระเพาะปลาผัดแห้ง หมูมะนาว ฟักตุ๋นไก่มะนาวดอง ข้าวอีกหนึ่งโถ อ้อ ยังมีแกงป่าท่าทางเผ็ดจัดอีกถ้วย มันบังเอิญมากที่คนตรงหน้าชอบกินอาหารเมนูเดียวกับเธอ
กินสิ เวลาหิวหิวคุยอะไรกันไม่รู้เรื่องหรอก
พูดจบเขาก็รอให้เธอลงมือ จากนั้นก็ต่างคนต่างกินข้าวกันไปเงียบๆ ไม่ได้คุยอะไรกันจนกระทั่งอิ่ม ทันทีที่รวบช้อนและดื่มน้ำเรียบร้อย อัคริมาก็เริ่มเจรจา ฉันอยากคุยเรื่องที่ริมน้ำ วายโยยกมือห้ามอีกแล้ว
กล้วยหอมทอดที่นี่อร่อยมากนะ เสิร์ฟมาพร้อมไอศกรีม จะเอารสวานิลาหรือช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต หญิงสาวเลือกทันที กล้วยหอมก็ต้องกินกับช็อกโกแลต ครู่เดียวขนมหวานหน้าตาน่ากินก็ยกมาเสิร์ฟ และเป็นอย่างที่วายโยรับรอง คือทั้งหอมทั้งหวานและอร่อยมาก อิ่มแล้ว คราวนี้คุยกันได้หรือยังคะ อืม ชายหนุ่มรับคำในลำคอและพยักหน้าให้ แขนที่มองเห็นกล้ามชัดยกขึ้นกอดอกในท่ารอฟัง อัคริมากระแอมเพื่อเรียกความกล้า ตอนนี้คุณเป็นเจ้าของที่ริมน้ำผืนนั้น
ผืนไหน
ที่ของป้าเผาที่ตอนนี้มีรั้วสีขาวล้อมไว้ อ๋อ วายโยรับคำสั้นๆ ฉันอยากซื้อที่แปลงนั้น คุณจะขายเท่าไหร่
ผมจำราคาไม่ได้ซะด้วย เพราะว่าซื้อที่ตรงนั้นไว้หลายแปลง พรุ่งนี้ผมต้องเข้าไปคุมงานที่ไซต์ ช่วงใกล้เที่ยงเราคุยกันอีกทีได้ไหม
อ้าว อัคริมาอุทาน อดคิดในใจไม่ได้ว่า ทำไมไม่คุยกันที่ไซต์งานทีเดียวเลย เขาจะนัดเธอมาที่นี่วันนี้ทำไมกัน หรือเขาจะมีจุดประสงค์อื่น จะว่าไป ช่วงที่ลันลลิต ญาติห่างๆของเธอหนีออกจากบ้านมาอยู่กับเธอ วายโยซึ่งเป็นลูกบุญธรรมของพ่อลันลลิต คอยติดตามเธอไปทุกที่ ขนาดวันมั่นของน้อง จู่ๆก็เข้ามาลากเธอออกไปจากห้อง นึกถึงวันนั้นแล้ว หน้าขาวๆก็แดงเรื่อขึ้น เพราะทันทีที่เขาดึงเธอออกจากห้องที่น้องสาวใช้แต่งตัวแต่งหน้า ญาติผู้ใหญ่ที่ไปร่วมงานก็พากันไถ่ถามว่าเมื่อไหร่จะถึงคิวของเธอและเขา เธอหันไปมองหน้าเขาเพื่อขอให้ช่วยปฏิเสธ แต่เขากลับยิ้มน้อยๆซะอย่างนั้น หรือเขาจะคิดอะไรกับเธอ อัคริมามองหน้าเคร่งขรึมกับท่ากอดอกนิ่ง แล้วส่ายหัวกับความเพ้อเจ้อของตัวเอง หน้าตาวายโยไม่แสดงอารมณ์ใดๆ แล้วเขายังทำท่าเหมือนพร้อมจะเจรจาธุรกิจ งั้นพรุ่งนี้คุยกันอีกทีก็ได้ค่ะเรียกเขาคิดเงินเถอะเราจะได้กลับกันสักที ชายหนุ่มยกมือส่งสัญญาณพนักงานรีบเดินเข้ามาหาราวกับรออยู่แล้ว ฉันช่วยออกครึ่งหนึ่งค่ะ อัคริมาเสนอ
ผมไม่เคยแชร์ค่าอาหารกับผู้หญิง
เขาหันมาตอบแค่นั้นแล้วส่งบัตรเครดิตวางลงไปบนถาดหลังจากเหลือบดูบิลค่าอาหารเพียงแวบเดียว ฉันไม่ใช่
หรือคุณไม่ใช่ผู้หญิง
ก็ใช่แต่ว่าเธอพยายามนึกคำอธิบายที่เหมาะๆฉันไม่ใช่สาวๆของคุณไง เราเป็นแค่คนรู้จักเราควรแชร์ค่าอาหารกัน
แบบนั้นก็ได้
วายโยยอมรับง่ายๆ
พรุ่งนี้คุณเลี้ยงอาหารกลางวันผมก็แล้วกัน
ฮะ ยังไม่ทันจะหายงงเขาก็เซ็นสลิปแล้วหยิบบัตรเครดิตในถาดที่พนักงานถือมาส่งให้เก็บเข้ากระเป๋าและลุกขึ้นผายมือเชื้อเชิญ เธอเดินอย่างงงๆออกมาที่ลานจอดรถแล้วพบปัญหาเฉพาะหน้าที่ทำเอากุมขมับ
ยางรถคุณแบนไม่ใช่ล้อเดียวสองล้อทั้งหน้าทั้งหลัง
วายโยชี้มือไปที่ล้อรถสีขาวมุกคันเล็ก อัคริมายกมือปิดหน้าถอนหายใจเฮือกใหญ่
ขอกุญแจครับ เดี๋ยวผมไปส่งคุณเองส่วนรถนี่ให้ลูกน้องจัดการให้
เขาส่งกุญแจต่อไปให้ผู้ชายสองคนที่ก้าวออกมาจากมุมมืดของร้านแล้วพูดแค่สั้นๆ
จัดการให้ด้วยแล้วพรุ่งนี้เอาไปส่งที่ไซต์งานด้วย
จากนั้นเขาหันไปเปิดประตูรถกระบะสี่ประตูไว้รอ
เชิญครับ
อัคริมากัดริมฝีปากเธอรู้สึกหัวหมุนเพราะอะไรอะไรมันเกิดขึ้นรวดเร็วไปหมด ขยับจะก้าวขึ้นรถแล้วพบปัญหาใหญ่เธอก้าวขาขึ้นไม่ได้เพราะกระโปรงสอบที่สวมมา กลิ่นน้ำหอมแบบสปอร์ตโชยมาบางเบาตอนที่วายโยขยับตัวเข้ามาชิด มือใหญ่รวบเข้าที่เอวคอดแล้วยกตัวเธอขึ้นไปยืนบนบันไดข้างประตูรถ เออ ขอบคุณค่ะ เธอเอ่ยอุบอิบหน้าร้อนกับความใกล้ชิดนั่น วายโยผงกหัวรับแล้วเดินหน้านิ่งไปขึ้นรถ ขับรถออกมาได้คนขับก็แตะปุ่มตรงคอนโซลหน้าเสียงเพลงซอฟต์ร็อกดังขึ้นเบาๆอัคริมาเผลอหลับตาพริ้มโยกตัวน้อยๆและร้องพึมพำเบาๆเพราะล้วนแล้วแต่เป็นเพลงที่เธอชื่นชอบ ตลอดทางกลับมาที่อพาร์ตเมนต์ใกล้ไซต์งานแม้ไม่มีบทสนทนาใดๆแต่ก็ไม่ทำให้รู้สึกอึดอัด ที่จริงเธอเพลินกับบรรยากาศเสียจนไม่รู้ตัวว่าถึงที่พักแล้วด้วยซ้ำ อุ๊ยถึงแล้วเหรอคะ เมื่อเริ่มรู้ตัวว่ารถที่นั่งมาหยุดนิ่งเธอจึงหันมองรอบตัว ขอโทษทีค่ะ เพลงเพราะจัง ฉันก็เลยเพลินไปหน่อย เธอรีบเปิดประตูรถ แต่เจอปัญหาเดิม รถคันนี้ยกสูง จนไม่เหมาะกับการสวมกระโปรงทรงแคบ ตุ๊กตาหน้ารถคุณนี่ คงต้องนุ่งกางเกงกันหมดแน่ๆเลย เธอเอ่ยเย้าตอนที่เขายกตัวเธอลงยืนบนพื้น
ผมไม่เคยมีตุ๊กตาหน้ารถ คุณเป็นคนแรก
เขามองเธอนิ่งตอนที่พูดประโยคนั้น อัคริมามองหน้าคนพูด แต่เพราะเขายืนหันหลังให้แสงสว่าง เธอเลยไม่รู้ว่าสีหน้าเขาเป็นแบบไหน ขอบคุณนะคะที่เลี้ยงข้าว แล้วก็ยังมาส่งด้วย พรุ่งนี้เจอกันค่ะ
ผมจะรอ
เธอเหลือบมองเขาอีกครั้งตอนที่เดินเข้ามาในอาคารแล้ว เห็นเขายังยืนพิงรถคันโตมองอยู่ เลยผงกหัวให้ก่อนจะเดินไปยังลิฟต์เพื่อขึ้นห้องพัก ดูจากท่าทีของเขาในวันนี้แล้ว เธอน่าจะเจรจาเรื่องขอซื้อที่ดินผืนนั้นได้ไม่ยาก อีกนานหลังจากนั้น เธอจึงได้รู้ว่า อะไรอะไรไม่ได้เป็นไปอย่างที่คาดการไว้ตั้งแต่ต้นเลยสักอย่างเดียว เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป กลับมาติดตามกันต่อในตอนหน้าค่ะ